คืออะไรครับ
สูงมากเดี๋ยวรอดูนิดนึง
อ๋อรอดูก่อน
ถ้าเกิดว่าพวกนี้มันจะเป็นระบบอัตโนมัติตั้งไว้
อ๋อ
ถ้าเกิดว่า pressure ความดันเราสูงมากอย่างเงี้ยมันก็จะตั้งที่สูงกว่า
ฮะ
ที่จะได้นิดนึง
ครับผม อันนี้มาอยู่ทั้งวันตรวจให้คนที่มาร่วมงานฟรีๆด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ครับ
มันกำลัง detect อยู่ อ่า
อ่าปกติไหมครับผม
อายุ อ่าอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าถ้าเกิดอายุประมาณสิบแปดปีอะค่ะค่าปกติก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้
ครับผม
ในคนอายุสิบแปดปีขึ้นไปค่าความดันปกติก็ประมาณร้อยยี่สิบ ตัวล่างจะอยู่แปดสิบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สัมพันธ์กับพวกน้ำหนัก
อืม
แล้วก็พวกถ้าเกิดเดินมาหรือมีกิจกรรมหรือมี
แต่นี่ถือว่าโอเคปกติ
activity อันนี้ถือว่าเริ่มสูงละที่อายุยี่สิบห้า
โอ้ โอ้ครับผมมีแนะนำไหมครับถ้าเกิดสูงไปนี่คือต้อง
อ่า สูงไปเราต้องดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรอาจจะเดินมาเพิ่งเดินมาหรือเหนื่อยแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ที่อายุประมาณยี่สิบห้ายังไม่ถึงสามสิบก็จะแนะนำให้นั่งพักห้าถึงสิบนาทีก่อนอือฮึแล้วค่อยมา repeat อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหเรียกว่านะครับกิจกรรม Digital Media Landscape สองพันสิบสอง ในครั้งนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายกิจกรรมนะครับที่เราให้ได้ร่วมสนุกได้ร่วม enjoy กันนะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ